กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงป้าถอนกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับ ทางป้าถอนและสามีก็ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับพระอาจารย์สมบัติ เจ้าอาวาสวัดภูหลวงนะครับ ในระหว่างที่ไลฟ์สดก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการเทพื้นศาลา ซึ่งทางพระอาจารย์นะครับ ก็ได้มีการชี้แจงเรื่องต่างๆ แต่ข้อมูลต่างๆที่พูดถึงนะครับ มันไม่ค่อยเหมือนกับข้อมูลที่ลุงพลมี และเข้าใจนะครับว่าทาง เอฟ ซี ลุงพลที่เข้าไปฟังไลฟ์สดนะครับ ก็รู้สึกถึงความไม่ปกติของเรื่องนี้ และรู้สึกไม่พอใจมากๆนะครับ กับการที่ป้าถอนลุงม็อก และพระอาจารย์ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ และ เอฟ ซี ลุงก็ได้พูดในคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับว่าอยู่กันมาตั้งหลายปี ถ้าให้ทำเองกี่ปีจะเสร็จ แล้วอยู่กันมาตั้งกี่ปีไม่เห็นมีปัญหา พอลุงมาทำให้ก็จะมีปัญหาทันที ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอาพระถึงกับร้อนเลยนะครับ เพราะถูก เอฟ ซี ต่อว่า และเหมือนจะโดนป้าถอนเสี้ยมให้ด้วยนะครับ ซึ่งมุมมองของพระอาจารย์กับลุงพลในการสร้างพื้นศาลาอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ทางลุงพลก็อยากให้ทำให้ดีที่สุดนะครับ และใช้ได้นานๆ จึงจำเป็นต้องเข้ามาจัดการเอง เพราะมีเงินจำนวนเยอะที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมา จากเดิมเนี่ยเคยตั้งงบเอาไว้แค่ สามแสน นะครับ แต่ เอฟ ซี ลุงเขาก็ร่วมบุญมาให้ตั้ง แปดแสน ลุงพลก็ต้องทำให้ดีที่สุด และดีกว่าที่เคยตั้งงบเอาไว้นะครับ แต่ทีนี้พระอาจารย์ต้องการแบบไหนอะไรยังไงก็ต้องคุยกับลุงพลให้ชัดเจนไปเลย ไม่ใช่ลุงพลมาทำอะไรก็ปล่อยให้ทำ แต่ไม่ถูกใจก็เอาไปว่าทีหลังนะครับ มันก็จะไม่ดี และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ งบประมาณหลังจากการที่สร้างเสร็จลุงพลเขาก็จะทำเป็นกองบุญถวายให้วัด ให้พระอาจารย์ไปบริหารต่ออยู่แล้ว แต่ถ้าให้ทำแต่แรก เอฟ ซี ก็เกรงว่าจะได้พื้นศาลาที่ไม่สมกับที่ได้ร่วมบุญกันมานะครับ แล้วเงินจะถูกนำไปใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์อีก ซึ่งก็อาจจะมีผลเสียไปถึงลุงพลด้วย เพราะชื่อคนรับบริจาคนะครับ ก็มีชื่อลุงพล ฉะนั้นลุงพลก็ต้องจัดการเรื่องนี้เองอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่วัดทุกอย่าง ซึ่งลุงพลก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับ แต่ทำเพื่อส่วนรวมทั้งสิ้น ฉะนั้นจะไปเชื่อคนรอบข้าง คนที่เสี้ยมมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วฝากถึงป้าถอนนะครับว่าอย่าทำอะไรที่เป็นปัญหาให้ลุงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ